สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ วันนี้มากอบกู้แคทสามหนึ่งสองดีครับ โดย เอส เค ร้อย ตัวเล็กมาดึงตัวใหญ่ เดี๋ยวมาดูมุมนี้ครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปหาปลายชาตินะ เดี๋ยวให้ปลายชาติตะโกนให้ฟังครับว่า เสียงเขายังดีหรือเปล่า
โอ้
แต่ตะโกนให้ฟังหน่อยสิ
โอ้นี่แห้งหมดแล้ว
เฮ้ยอีกทีนึงอีกทีเดียว
ฮะ
อีกทีเดียว
อีกทีเดียวจ้ะ
เฮ้ย
คนเขา
ดูดูสายสายสาย
คนเขาไว้นั่นอยู่
อะไร
คนเขาเครียดกันอยู่
โอเคแล้ว
เอาเอาจัดให้มา
อ่ะ หนึ่งเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องดื้อดื้อเราอยู่สองคน
ฮะมันเสียงดังถึงนู่นดิ
เอาเลย เออเอาเบาๆก็ได้เบาๆก็ได้
เบาๆดิ
เออไม่ได้
เดี๋ยวเขา สงสารเขา
อ่า
เดี๋ยวไปว่ากัน
จะดึงแล้ว ขอเสียงหน่อยไม่ได้บ่
ได้
อ่ะ
สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ
มองกันเซลเลยอ่ะเฮ้ย
แคทเทอร์พิลา
แคทเทอร์วิลา แคทเทอร์วิลา
แปลว่าอะไร
อ่าไม่รู้ว่าไอพี่เสื้อ
ที่จริงเขาบอกว่า cat cat แปลว่าแมวไม่ใช่นะ
เออเป็นไร
อ่าคือคือเขาเขียนย่อเนาะจริงๆย่อ
เออ
cat นี่ แปลว่ารถแปลว่าตีนตะขาบ
เออ อ่า
ตีนตะขาบ
อ่า
แคทเทอร์พิลาแปลว่าตีนตะขาบ
แคทเทอร์วิลาไปตีในขาบอ่ะ
ใช่ใช่ รถตีนตะขาบ
อันนี้ก็เสียทินครับโยยอะ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ดอกรักนั่นน่ะ ชัดเจนนะนะ
อันนี้อันนี้ชัดเจนกว่า ชัดเจนมากดำปึ๊ด
เฮ้ยอะไรนะ โอ้มีบ้านนี่ ซุ้มเก่าอ่ะ
ไม่ไปชาติถ้าถ้าไปชาติเป็นรถไปชาติไปชาติ จะทำยังไงเนี่ยเนี่ยอันนี้ติดอยู่มุมนู้นนะ
นี่
เขาลากมาจากถึงตรงเนี้ยด้วยด้วยความสามารถของเขาคนเดียวนะอันนี้เพิ่งมาช่วย เนี่ยเจ้า
ผมจะเอาช้างเมืองสุรินทร์มาดึงเลย
เอสเคร้อย ช้างเมืองสรินทร์วะ
ใช่ ช้างกูอยู่ไหน
<laughs> ช้าง
ช้างกูอยู่ไหน เอาช้างมาดึงเลย นะ
ช้างมาดึงเลย
เอาจ่าพนมมาด้วย
โอ้ยไกลมากอันนี้ประมาณ
โอ้
สิบเมตรได้ไหม
เฮ้ยยี่สิบ
ไม่ถึงยี่สิบประมาณสิบเมตร
เฮ้ยยี่สิบกว่าป่ะยี่สิบอัพเลย
ไม่ถึง
เย้เอาเท่าไหร่ว่ามา
เสถิน จากนี้ไปนี่กี่เมตร
ยี่สิบอัพยี่สิบอัพ
สิบกว่าเมตรไหม
ยี่สิบอัพครับ
สี่สิบเมตรวันนั้นไปกันใหญ่เลยเว้ย
จริง เนี่ยเนี่ยเนี่ยแค่แค่แค่นี้ก็สิบแล้วไอ้ถึงต้นมะพร้าวเนี่ย
หมออ๋ออ๋อยี่สิบก็ยี่สิบ
อันสี่สิบบ่ฮอดดอก
อ่าเริ่มจะชักเขย่อกันแล้วครับ สลิงเริ่มตึงแล้ว โอ้จะได้ไหมเนาะ
นี่ต้องเร่งหนักนี่ ไม่มีแรง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาอยากเกาะตรงบุงกีเลย
เออ
ไม่มีแรงครับตรงนี้ ถ้าเฟรมเนี่ย
มันจะเอียงนี่
ถ้าเฟรมเกาะไปด้วยดึงไปด้วยนี่น่าจะมีแรงกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกอันอันเจ้าของรถมาไฟวันนั้นแม่นบ่
แมนของเสียเพชร
คอปเตอร์บอก
เสียเพชร
เสียเพชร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  ไม่อยู่ใส่นะ
อ่าตรงนั้นแหละ
อันนี้มันมีไม่มีแรง
อันนี้เหยียบเหยียบ อ่าบนแท็กเลยครับเพราะว่า แท็กมันหลุด ล้อนำก็อยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยล้อนำ
นี่จะเกาะฟันเลย
อ้าว ไป ลองดูครับแล้วก็ตะกุยตัวเองไปด้วย
เอาเกาะ
น่าจะขึ้นนะ เพราะว่ารองไม้ไม่หมดแล้วครับ
ยังไม่ตึงเลยครับ เดินไป มันไม่มีแรงก็ยาก
ไม่มีแรงนะ
มันมีแรงหลุดหมดแล้วนะ ลิงหลุดมาอยู่นู่นครับ นี่ทำเป็นเล่นนะมันไม่ได้นะ
ได้อันนี้เกาะ
มันก็อยู่ร่องกลาง
เกาะตรงพุงกีเลยครับ
เออมันสลิงยาวเอ๊ะสลิงตัวใหญ่นี่มันยาวถึงไหนเนี่ย
ยาวมากสลิง
เทพเลยแบบ นี่ก็ดูรถ
จะขึ้นแล้วเนี่ยนิดเดียวเอง
ดูรถครับ
สายชาติถ้าถ้าถ้าแท็กไม่หลุดอะมันขึ้นไปแล้ว
ขึ้นสองเมตรจะขึ้นไหนแล้วนะ อู้เดินผมช่วยตัวเองได้แล้ว
อ่าอันนี้มันแท็กมันหลุดเฉย
โอ้ครับตัวนี้สวย หมดเลย
เอาไม่รูดดอกดูดู อ่าถอยหลังไปแล้วครับเดี๋ยวมันก็ล็อกเดี๋ยวมันก็ล็อกอ่าเห็นไหม
ได้บูมอ่ะ
อันนี้เร่งแล้วครับ
เดี๋ยวลองดึงดูครับ
ฝั่งนี้เร่งแล้ว อ่าเห็นไหมไปแล้วเนี่ยเห็นไหม อ่าไปชาติโอ้โอ้
เดินเอาเดินเอาด้วยทางนู้น เดินยิงเลย
ไปไปไป
เดินมาเลยอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหม โอ้โอ้โอ้
อ่ะดูกันหน่อยครับอ่ะ
ลุ้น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 ไป ไป
ได้นิดแล้วครับได้เอาไปกระดึบไป
เดทไอ้ด้วนน่ะ <laughs> เกือบแล้วครับเกือบแล้ว โอ
อ่าหลุดแล้วครับผ้มหลุดแล้ว
ยหลุดแล้ว เกาะตรงเฟรมข้างล่างอ่ะ
ใส่เฟรมใส่เฟรม เฟรมเฟรม อ่ะมิมมิมบอกนั่นแน่บอกต่อนะไอ้วุฒิ
เนี่ยขึ้นไปแล้วประมาณยี่สิบเซน
เกาะด้วย
อันนี้เกาะที่เฟรม
เกาะดินด้วย
แล้วก็เกาะดินไปด้วยอ่า
ทางโน้น โอเค
แล้วก็เตรียมตะกุยอย่างเดียวครับทีนี้
ครับสองป่ะ
อ่ะเริ่มแล้วครับ
เกาะดึงด้วยทางนู้น อ่า อันนี้เร่งเต็มสูบเลย อ่ะ เอาเลย ไป
ไปไปได้ละ
ไป ไปสลิงนะพี่น้องอาจจะต้องไกลไป
โอ้โอ้ฝั่งนู้นอ่ะ
ไป โอ้ทางนู้นมันนั่นน่ะ
โอ้ยเอาเอาตัวรอยมาลาก
ไป
เอาน้องมาลากพี่อ่ะ
ลิงอยู่นู่นครับพี่น้อง
เกือบแล้วครับประมาณสามสิบเซนสี่สิบเซนละ เอาพอพอพอ
เดี๋ยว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 ไปแล้วไป
โอ้
โอ้อยู่บนต้นมะพร้าวแล้วครับ โอเคแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ได้แล้วครับ
แจ๋วถอยมาโอ้มาไฟนี่แรงครับนะตัวร้อยนะ
อ่าสวิง
เอาปั่นก็ปั่นแทกก่อน เราจะหลุด โอ้สิบพังเลยเอาเนี่ยมึงนั่นน่ะสมองดินสมองลายน่ะ
<laughs> เอาอีกที
เอาไป
โอ้ เสียงไฟชาติอ่ะ
โอ้ต้นมะพร้าวเนี่ย โอ้มันมันคือมันมันจะยุบไปเรื่อยๆพี่น้องมันตรงนี้จะต้อง เดินคนละทาง โอเค ฝั่งนี้มันดิ้นเลยครับไปดูไหม
โอ้ยิ่งจิ้มยิ่งจมอ่ะ
โอ้
เอาพอพอพอ
พอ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 
อุ้ย นั่นแหละตรงนั้นจะเป็นสมองอีกแล้ว
อ่าตัวนั้นจะจมนี่นี่
อ่า
โอ้ได้แล้วได้แล้ว เอาไม้ด้วยไม้กดอ่ะกด เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องเอาไม้รองเลย
เนี่ยตรงนี้ให้มันลอยครับ เอาให้ให้เดินดึงไปเลย
ดันไป ไป
ไป
ไป ไป ไป
โอ้ แข็งแรงมากครับไปแล้วครับไปแล้ว
ไป
พอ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 
พอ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 
ให้สัญญาณครับ
โอ้ยให้แต่สัญญาณลืมทายเมื่อกี้
<laughs>
โอ้ลืมน้องลืม
เออ
อ่ะให้สัญญาณ อ่ะรองมะพร้าวไปเรื่อยๆเด้อ
แท็กหลุดอีกแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวดึงขึ้นไปเลย ดึงไปเลยดึงไปอีกนิดดึงไปอีกเม็ดนึง
มันดึงไปยังไงแท็กมันหลุดอ่ะ
ดึงไปตั้งแท็กนั่นแหละ
เอ๊ะไม่ได้มันไปไม่ได้หรอก ดูรถดึงว่ะร้อยอันนี้ร้อยยี่เนาะ
เมื่อกี้ผมลืมไปผมจะปั่นพอเห็นแท็กมันเบี้ยวนะ
แท็กหลุดครับแต่ว่าขึ้นแล้วแหละแปดสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> เหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์แค่ มาลองเอา
โอ้สองคันนี่สองล้านห้า
อันนี้อันนี้ล้านห้าไอ้คันนู้นอ่ะ
ล้านห้ากับหนึ่งล้านเลย
หนึ่งล้าน
แท็กหลุด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยกันวางแผนกันพี่น้อง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
เอายังไงท่าน
กดปั่นหน่อยดิ
ปั่นวิ่ง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งใส่มันจะมันจะมันต้องขึ้นไปอีกนะ กี่หลวมรถนี่กี่ปีนี่ ชื่อว่ากี่ปี
เพิ่งน่าจะน่าจะเพิ่งซื้อมา มาจาก พี แอน พี Product Professional
ไม่เดินไปเดินมาจะจม
เดี๋ยวใส่แท็กก่อน โอ้ยหลุดแล้ว
อยู่แต่ใส่ยากนะ
ยาก
วิธีก็คือจะต้องดึง ดึงไปอีกดึงไปอีก
เนาะเกือบแล้วเกือบแล้ว
อ๋อ
เออได้ละได้ละ
มันยานเนาะ
เออ
เด็กมันยาน
วิญญาณ
ยานปันไข่หำเจ้าอะ
<laughs> โอ้ย
ฮะ
ติด ติดลมติดลม
อยากไปยานที่ปันไข่หำบอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ระดับเท่าแก่เนี่ยขับ
เดี๋ยวเพชรพอดี
ใช่ อือ
โอเค
ได้แล้ว
ปั่นกันปั่นกัน เฮ้ยแต่คิดไม่ใช้ดาบ เฮ้ยไม่ใช้ริวเลย
รึบรึบรึบ อ่ะ ใส่แท็กอัจฉริยะแล้วครับ เดี๋ยวดึงต่อเลย
ใส่แท็กแล้วตอนนี้ภาวนาว่าจะขึ้นเลย
อ่ะ ให้สัญญาณอีกรอบครับ ไป คราวนี้น่าจะขึ้นนะ เพราะว่าแท็กใส่เรียบร้อยแล้วครับ ว้าเรียบร้อยแล้ว
แรงดึงของตัวครับ
เอ้ย
ขึ้นเลยครับเราจะออกนี้แล้ว แต่ตอนนี้ก็เลยต้องจมแล้วครับ
เอายิ่งกดยิ่งจมในตรงเนี้ย น่าจะปลอดภัยแล้วแหละ อ่ะดึงไปอีกนิดนึงครับ อยู่ไกลๆสลิงหน่อยเด้อ โอ้ ไปแล้ว ลากไปเลยครับโอ้ โอเคพ่อพ่อ อ่ะเรียบร้อยครับ ปลอดภัยครับส่วนล้อนำก็อยู่ตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวเหลือดึงแท็กนี้ออกแล้วก็ จบแล้วครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ